วันนี้นะครับเรามาดูน้องโดเบอร์แมนที่กัดกันเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนที่ดุกับน้องมากๆนะครับ แต่น้องหมาครับก็ยังเห็นภาพและมุมมองที่ยัง challenge กันเองนะครับ ถ้าฝึกและการชี้นำอย่างถูกจังหวะนะครับ จะทำให้น้องหมาเห็นภาพและเข้าใจนะครับ การกัดกันเองจะหายไปโดยธรรมชาตินะครับ เพราะถ้าจะกัดกันเองครับ หรือชิงกันเป็นจ่าฝูง เขาจะต้องชิงกับคนครับ ไม่ใช่สุนัขด้วยกันเองนะครับ
Bad boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy แต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเขายังยอมรับผมบ้างนะเพราะหูลูก อันนี้คือมีปัญหา แต่ที่ผมรู้สึกก็คือเขาอะชินกับการกระตุกแล้วได้ไป อาจจะอาการหลุดเชือกหลุดมือ
ก็แบบไม่ได้จับสายสองมือมือ
ออกแค่คล้องอย่างนี้หลวมๆและนี่ก็คือกระตุกแล้วมันก็พลึด
ใช่ครับแล้ว กระตุกแล้วก็ดึงไปแล้วสุดสายเฉยๆแต่ไม่
อ๋อนั่งลง ชิด เก่งมาก คอย ชิด เก่งมาก คอย ชิด ที่ให้ชิดอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะสอนเขาให้รู้ว่าถ้าเขาพุ่งอ่ะมันไปไม่ได้เก่งมาก ชิด นะ พุ่งอ่ะ เก่งมาก ที่ทำอย่างนี้นะครับถ้า pattern ถูกอ่ะหูจะหายไปไหนหูรู้ไหม อ่าเวลาเราฝึกอย่างเงี้ยให้เราดูภาษาร่างกายเขาด้วยนะสั่งดาวให้ผมหน่อย
เรียนดาว
ดาวเอ็น ดาว
จะไปหาพ่อ
พ่อเขาอ่าเดี๋ยวคุณบอลน่ะจะต้องทำ วิธีคล้ายๆผมให้เป็นถามว่าทำไมต้องให้เป็นเพราะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เห็นเขาเห็นกับตาได้ยินกับหูจุดดำๆแค่นี้ แล้วกลับมาที่เดิม Good job ทำตามก้นถึงพื้นให้ใช้เสียงสูงผมจะรีบคลาย ถามว่าทำไมเหมือนสะกิดด้วยสาย นะครับถ้าอยู่ๆมีการเลียเท้าหรือว่าเพศผมเรียกอาการเครียดอย่างเงี้ยเงี้ยเห็นไหม คอยเก่งมาก ดูตกใจตกใจหายยัง ยัง ปิดออกซิเจนเป็นไงตกใจหายยังเราไม่บอกเขาว่าป้องกันเราถึง step ไหนระดับไหนอ่ะเขาจะป้องกันมั่ว แม้กระทั่งไอ้กัดกันเองเนี่ยนี่ก็ใช่นะ ดีนะแววตามันดีอ่ะ เดี๋ยวผมเคลียร์สองตัวเลยเนี้ยเราจะไม่เอาเข้าคอกนะ เล่น command แบบการใช้ชีวิต คอย ทำเป็น guard dog ที่ตามใจเราอย่าตามใจน้องหมา
คอย
คุณเจ้าของลองใส่ไหมจะได้ใส่ก่อน
เก่งมาก
ไม่ ดึงพอกันเลย คอย เก่งมาก คอย เก่งมากคอย คอย เก่งมากคอย คอย คอยเก่งมาก good job เก่งมาก เก่งมาก มันสวนกันเฉยๆมันไม่ได้เดาเพราะผมสั่ง
ไอ
คุณโมนับหนึ่งนับสอง อ่ะแล้วกลับมา เหมือน ชม
เก่งมากเดือนดาว
นะ select command ให้ชินนะครับคนจงนะครับมันจะช่วยให้เราอะ control เขาง่ายขึ้นบอลลองเฉยๆนะมุดเมื่อกี้สั่งคอยใช่ป่ะคุณบอลลองสไลด์ตัวมาด้านข้างถ้ามองอย่างนี้แสดงว่าดี
คอย
กลับ แล้วก็ชมชมก่อนเก่งมาก
เก่งมาก
ตบไหล่ซ้ายสองที ยิ่งหมอบยิ่งดี ชม ดึงกลับมา
คอย
อ่า ชม
เก่งมาก
พูดก่อนฟรี่
พี่
มาแล้วก็คำ
มา
ชม ซิถูก
ซิท
ถ้าเลี้ยงพวก guard dog เนี่ยครับเขาต้องมีคำสั่งที่ชัดเจนอ่ะสามทีก็ต้องจบสั่งคอยแล้วคุณบอลไปนั่งโซฟาลองใช้คำว่าเรียกเขาไปหาลองดู อ่าเรียกเขาไปหา
ดารินมา
มีสติหน่อยถ้าพ่อยังไม่ได้พูดถ้าพ่อบอกคอยคือต้องคอยจำมันมีอ่ะมันมันเหมือนว่ามันลกแรกลกแรกมากแต่พอตรงเนี้ยดันดันทำได้สวยงามมาก
ซิท คอย
ทิ้งสาย
คอย
ไม่บอกพอเขาอยากปุ๊บบอกไม่แล้วก็สั่งคำสั่งคอย
คอย
อ่าเรียกไปหา
ดารินมา
ถูก
คอย
ไม่
ไม่
อ่าซิด
ซิท ซิท
ได้ปะ เริ่มต่อรองละ คอย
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 เรียกเข้ามา
ฮะ
เกือบสวย มันวิ่งสวน
ก่อน
ใช่ปะ อ่าคุณโมนตรงนี้เลย เดี๋ยวเราลองดูนะครับเราลองทำแบบตะกี้เลยเดี๋ยวเราจะสั่งคอยสี่ด้านตัวนี้ยังไม่ได้คอยสี่ด้านเนาะตะกี้ คอย
โอ้ย
อ่า ใจเย็นนะ
ไม่
ไม่
เขาเราจะให้เขาคอยสี่ด้านนะครับ
ไม่
คุณคุณบอลลองอย่างนี้นะ บอกเขาไม่ ไม่เงียบแล้วตบมือหนึ่งที
โอ้ย
อะไรนะหมายถึงว่าไม่
ลองดูลองดู แล้วก็เงียบ แล้วก็ไม่ แล้วก็พูดว่าเงียบ แล้วก็ตบมือดังๆหนึ่งที
ไม่ เงียบ
ใช่ใช่
อืม โอ้ยเล็บโดนนี่
โดนแล้วใช่ไหมอ่า พร้อมนะ เราจะเดินกันสักหนึ่งรอบนะครับ เช็คดูแบบคุณบอลเนาะหนึ่งสองคุณโมเดินให้ผมหน่อย ผมเรียกชื่อถูกเนาะ
ไป
อ่า แล้วกลับมา คุณบอลมานั่งที่เดิมครับอย่าไปจ้องเขา แต่ถ้าเขาทำผิดก็เราใช้วิธีนั้นเอา อ่า ไม่งั้นเดี๋ยวคุณบอลกลายเป็นว่าคุณบอลต้องไปยืนจนกระทั่งมันชิน อ่า เดี๋ยวจะรอกันสักสองนาทีนะครับ
ไม่ เงียบ
อันนั้นคือของเล่นเขาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
หมอน
หมอนเราเนาะ
หมอนเราน่าจะตกลงไป
ไม่
ไม่
ไม่ เงียบ
อ่า คุณโมลองสั่งนั่งครับ
เดี๋ยวซิต
ครั้งที่สอง อ่า ชมเลยเสียงสูง
เก่งมาก
ตบไหล่ด้วยนะ อ่า เรื่องใหม่เขาตบไหล่ อ่า ลองสั่ง stay แล้วสั่งคอย สั่งคอยพูดผิด คอย
คอย
ขยับด้านข้าง กลับ ชมแล้วตบไหล่
เก่งมาก
อ่า คอยด้านหลังครับ คอย
คอย
กลับ แล้วก็ชมตบไหล่
เก่งมาก
อ่า ลองคอยด้านหน้านะ คอย
คอย
ไม่ บอกเขาไม่ไม่ปุ๊บ
ไม่
อ่า สั่งซิท
ซิท
กดเลย
ซิท
กดลง กด กด กดตรง กดให้เขาดูในท่านั่งเลยครับ
ซิท
แล้วก็ชมเก่งมาก
เก่งมาก
แล้วก็คอยเนี่ย คุณ คุณโมยืนมาด้านหน้าแล้วหันหน้าเขาอย่างนี้ โอเค เราดู
คอย
ไม่ เวลาเขาดึงอย่างนี้ใช่ไหมพุทคอย คุณโมให้ดึงอย่างนี้
อืม
อ่า ยืนปะทะเขาเนี่ย สมมติเขาเป็นถังเนี่ย ก็คือเราให้มันถังนี้ โอเค ลองดู
เรียนซิท ซิท ซิท
อ่า ลองดูนะครับ
เรียนคอย
ด้านหน้า กลับ ชมอย่างสูง ตบไหล่
เก่งมาก
ไหน พูดว่าคอยทีนึงนะตรงนั้นคอยแล้วเดินกลับมา
คอย
ตบไหล่ ตบ
แลนคอย
นั่งที่บอก แล้วเรียกดีแลนได้เรียนไปไหม
ดีแลนมา
ไม่มีปัญหาเลยเลยนะคือนิสัยดีมาก แต่พอใกล้สามขวบอะกัดคนกัดเดี๋ยวเวลาจับเนี่ยจับออกมาฝึกนะไม่ใช่จับออกมาเดินเล่นนะ อันเนี้ยเราสลับเด็กกันใช่ไหม
จ้ะ
ถือมาสลับกัน
ใช่ป่ะเราจะสั่งคอยนะครับแต่เราจะยังไม่ขยับไปไหน
คอย
คอย
หนึ่งสองสาม
ไม่
อ่าตบ
เก่งมาก
อ่าตัวไหนทำได้ให้ตบไหล่ไป
ดาเลนคอย
เก่งมาก
โอเคขยับเลยครับคุณโมหนึ่งสองสามสี่ห้ากลับแล้วชมเสียงสูงนะเก่งมาก
ดีแลนเก่งคอย
เราจะทำให้เขาเข้าใจและตัดใจนะครับนับห้าหนึ่งชมไม่
ดาเลนเก่งมาก
ไม่
อ่าเราจะแก้ไขนะแล้วก็นะครับอ่าเดี๋ยวรอเรารอดีแลนนะ
ไม่
eye contact มาละโอเคสวยกลับด้านหน้าชม
ดีแลนคอย
เลนคอย
ดีแลนคอย
เดี๋ยวเดี๋ยวของดาเลนนะครับ ยืนยืนเฉยๆเราจะเอาแค่ดีเลนคนเดียวก่อนอ่ะดี เยี่ยมชมเสียงสูงแต่พอไอ้เจ้าดีแลนเนี่ยเห็นดาเลนเริ่มยอมคนอ่ะผมเขารู้ผมรู้สึกว่าเขาเขาเลยรู้สึกไปเองว่าไอเนี่ย power มันหายดีแลนมันกลายเป็นโมโหเพราะว่าถ้าอะไรรู้ไหมคุณลองสังเกตตาดีแลน ตามันไม่กลมนะตามันหลีลง มันพยายามหาคำตอบแล้วนะว่าทำไมเองต้องยอมคนคอย
ดีแลนคอย
กลับ ชมครับ
คอย
สติดีดีเวลามันยอม
ดาเลนเก่งมาก
ด้านหน้านะครับ
ดาเลนคอย
ด้านหน้าด้านหน้าหันหันดีๆหันดีๆอ่าใช่ท่าทางเราสำคัญด้วยครับกับ ตาแข็งมากดีแลน
ดาเลนเก่งมาก
เออดีแลนเริ่มเข้าใจแต่ไม่เก็ตต่อรองมันสูง ผมต้องการให้เห็นจริงๆอ่ะอยากเห็นว่าเนื้อในจริงๆแล้วเนี่ยเวลาตัวไหนที่เขาเข้าใจอ่ะตัวนั้นจะง่ายมาก